โดนคุณไสยมานานควรแก้อย่างไร ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับ ผมฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับผมนะครับ ส่วนท่านที่อยากจะดูดวง อยากจะสักยันต์อยากจะทำพิธีต่างๆกับผมนะครับท่านสามารถที่จะติดต่อได้ที่เบอร์ทางด้านหน้านะครับ 0854491499 หรือว่าติดตาม Facebook Fanpage อาจารย์เอกธนกรซินแสรวยง่ายครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เอกธนกรครับซินแสรวยง่ายครับ วันนี้เราจะมาคุยในหัวข้อประเด็นว่าโดนคุณไสยมานานควรแก้อย่างไร ก่อนอื่นอาจารย์ก็จะขอเท้าความเล่าเรื่องนี้นิดนึงนะเนื่องจากว่าอาจารย์เคยทำ YouTube เรื่องการแก้คุณไสยไว้นะครับหลายเดือนแล้วนะครับ ก็มีคน เป็นลักษณะการว่าแก้คุณไสยด้วยตัวเองทำยังไงอะไรเงี้ยนะอาจารย์ก็ให้คำแนะนำมาไว้ในเรื่องคาถาอาคม วิธีแก้โดยการอาบน้ำมนต์โดยการ ท่องบนคาถาตามที่อาจารย์ได้แนะนำ คราวนี้มันก็จะมีหลายๆคนครับที่เขารู้สึกว่า เขา ไม่สะดวกในการทำเอง แล้วก็ไม่สะดวกไปหาพระสงฆ์ด้วยจะบอกว่าพระสงฆ์เป็นคนทำหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ หลายๆคนก็เลือกที่จะให้อาจารย์เนี่ยอยากให้อาจารย์แก้ให้ แต่คราวนี้อาจารย์ก็บอกตามตรงครับว่าในปัจจุบันเนี่ยอาจารย์ไม่ได้รับแก้ นะครับไม่ได้รับแก้เนื่องจากว่า พอเรารับแก้ให้เขาเนี่ยมันจะเหมือนมีศัตรู มันจะเหมือนมีศัตรูเพราะว่าอย่างของอาจารย์เองเนี่ยคือการแก้คุณไสยเนี่ย ของอาจารย์เองเนี่ยคือ เมื่อ ต้องบอกว่า เมื่อปีที่แล้ว นะก่อนหน้านี้อาจารย์เนี่ยคือรับแก้มา แก้ฟรีนะไม่ได้เสียตังค์ก็คือว่าให้เอาเงินเนี้ยไปทำบุญ คราวนี้แต่ว่าที่สำนักอาจารย์เนี่ยเขาจะมีน้องชายอาจารย์ก็คืออาจารย์อิด อาจารย์อิดเนี่ยก็เป็นน้องชายอาจารย์ ซึ่งรับแก้อยู่ค่าแก้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3,000 บาท แต่ตัวอาจารย์เนี่ยคือแก้ฟรีเพราะว่าอาจารย์เนี่ยคือรับปากครูบาอาจารย์ไว้ คราวนี้ปรากฏว่าในช่วงที่อาจารย์แก้ฟรีมาเป็นเวลาเป็น10 ปีเนี่ย มันไม่เคยมีปัญหา จนมาเมื่อปีแล้ว โดนพวกอาจารย์ทางไสยศาสตร์เนี่ย ลุม ทำไสยศาสตร์5 คน 5 คนเนี่ยเป็น5สายวิชา มี วิชาทางที่เป็นอิสลาม มีแขก มีเขมร มีชาวเขา มี เขาเรียกว่าเป็นสายแบบ เหมือนกับพวก กึ่งๆจะเป็นทางเขาที่ติดกับประเทศจีน ก็มีคราวนี้เวลาทำเนี่ยเขาเหมือนกับรวมตัวกันทำวิชา ซึ่งเล่นอาจารย์คนเดียว อาจารย์ก็ต้องแบบมีอาการคือโดนคุณไสยเนี่ยอาจารย์ก็พยายามแก้คุณไสยด้วยตัวเองเนี่ยอยู่ประมาณ ครึ่งปี ถึงจะหายในระหว่างเนี้ยเราก็สู้กันไปสู้กันมาสู้กันไปสู้กันมา ยาวนานมากเลย เพราะฉะนั้นเองคืออาจารย์ก็บอกได้ตามตรงว่า เราก็อาจารย์ก็มีคือหายมาได้สักประมาณเกือบปีแล้ว แต่ในช่วงนี้อาจารย์ก็ยังไม่ได้รับกลับเข้าไปเพราะว่า เขาเรียกว่า ยังมีความ รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเรากลับเข้าไปตอนนี้ โจทย์เราจะเยอะจริงๆบางทีมันก็จะค่อนข้างที่จะเหมือนจะไม่ค่อยคุ้มเหนื่อยเท่าไหร่ นะบุญเนี่ยมันได้แน่ๆแล้วล่ะแต่ว่าการที่เราไป ยุ่งเรื่องคนอื่น มันก็จะส่งผลเสีย ถึงตัวของอาจารย์เอง คราวนี้อ่ะวนกลับเข้ามา ที่ ทุกท่านบ้าง หลายๆคนบอกว่าอาจารย์หนูโดนคุณไสยมายาวนานแล้ว หนูจะแก้ได้ไหมแก้หายไหม ก่อนที่เราจะไปพูดว่าแก้หายไหมเนี่ย คือไม่ว่าคุณจะไปหาพระเกจิอาจารย์หรือมาให้อาจารย์แก้เนี่ยการแก้มันไม่สามารถที่จะเป่าครั้งเดียวหายได้ อาจารย์จึงได้สอนว่าเวลาอาบน้ำมนต์นะสวดอิติปิโสนะสวดพุทธคุณนะสวดพุทธังสรณังคัจฉามินะสวดสัมปจิตฉามินะ เพื่อที่จะเป็นการล้างอัปมงคลในตัวตลอด ท่านผู้ชมลองไปหาฟังนะคลิปที่อาจารย์ได้เคยบันทึกไว้นะ ในเรื่องของการแก้คุณไสยด้วยตัวของคุณเอง อาจารย์ได้แนะนำไว้หมดแล้วล่ะ นะหรือว่าในคลิปที่ว่าโดนกระทำโดยการเอาผงกระดูกของผีไตโหงมาโยนอะไรอย่างเงี้ยนะอาจารย์ก็ได้คำแนะนำไว้หมดวิธีแก้ไขต่างๆแต่การแก้เนี่ย บางคนที่โทรมาหาเลขาอาจารย์โทรมาบอกน้องสาวอาจารย์บอกว่า คือคิดว่าจะได้คำแนะนำที่ดีกว่านี้คืออยากให้อาจารย์เนี่ยช่วยแก้ให้เขา ก็อย่างที่อาจารย์ได้เล่าไปแหละคือในนั้นเนี่ยมันอธิบายไว้ดีแล้วว่า วิธีการทำเองคืออาบน้ำมนต์นะก็คือเราสวดอิติปิโสพาหุงนะเพราะว่าอิติปิโสพาหุงเนี่ยคือพุทธคุณเนี่ยจะใช้การแก้ที่ดี เสกข้าวกินอาบน้ำนะหรือว่าเวลาเราสวดพระคาถาตลอดก็คือสัมปจิตฉามิเนี่ย มันก็จะเป็นการแก้คุณไสยไปอีกทางหนึ่ง นะถ้าไม่งั้นก็ต้องมาลงยันกันนะยันเกาะเพชรยันเพชรกับ นะพวกนี้จะเป็นในสายยันทางการแก้คุณไสย ไม่งั้นเนี่ย แก้ออกไปปุ๊บคุณไม่มีอะไรป้องกันไม่มีอะไรคุ้มตัวมันก็จะยากอยู่ คราวนี้ในคลิปที่อาจารย์ได้เคยให้คำแนะนำไปเนี่ย อาจารย์ก็ให้คำแม้กระทั่งว่า เสกเวลาจะห้อยพระนะควรจะคือควรจะห้อยพระนะติดกับตัวไว้เพราะว่าเพื่อที่คุณไสยเนี่ยจะได้ไม่เข้าตัวเรานะ ได้มีการสอนแม้กระทั่งว่าครอบบ้านด้วยเวทมนต์อย่างไร คราวนี้ คนที่โดนคุณไสยเนี่ยถ้าโดนมานานเนี่ย ถ้าคุณไม่ให้ผู้เชี่ยวชาญไม่ให้พระเกจิแก้เนี่ย มันก็ยากแต่ถ้าเกิดถามว่าทำโดยวิธีการของอาจารย์เนี่ย ค่อยๆเป็นค่อยๆไปมันก็หายแน่นอนเหมือนกันเพราะมันใช้ระยะเวลา ยิ่งเราโดนมานานยิ่งต้องใช้ระยะเวลา ทีนี้มันก็จะมีประเด็นหัวข้ออีกหัวข้อหนึ่งที่คนเนี่ย หลายๆคนคือสงสัยก็มาถามอีกว่าอาจารย์ คือน้องสาวของดิฉันเนี่ย โดนคุณไสยเนี่ย คือ ดิฉันเนี่ยอยากจะ ให้เขาเนี่ยหายแต่เขาไม่มีความเชื่อเรื่องพวกนี้เลย อาจารย์พอจะให้คำแนะนำได้ไหม เนาะเหล่านี้ อาจารย์ก็บอกกันได้ตามตรงนะว่าจริงๆแล้ว การจะช่วยผู้อื่นได้เนี่ย ในเรื่องของคุณไสยศาสตร์เนี่ย มันก็ไม่ง่ายนะ มันไม่ง่ายถ้าตัวเจ้าตัวไม่ให้ความร่วมมือไสยศาสตร์ก็เปรียบเหมือนโรคภัยไข้เจ็บโรคหนึ่งนะครับ ถ้าเจ้าตัวหรือคนป่วยเนี่ยไม่ได้ความร่วมมือ ยากที่จะรักษาได้ และเวลารักษาเนี่ยอย่าไปหลายหมอ ไปที่เดียวไปแต่ละที่ เพื่อที่จะ ได้รู้ว่า ที่นี่ไม่หายที่นั่นไม่หายแต่ก่อนจะไปหาเนี่ย ก็ควรจะต้องดูสืบดูก่อนว่าเขาน่าเชื่อถือไหม ในคลิป นู้นเนี่ยในคลิปการแก้คุณไสยด้วยตัวเองหรือว่าการแก้เรื่อง ของคนทำคุณไสยทำของใส่เนี่ย อาจารย์ได้เคยบอกไว้ว่าให้ไปหาพระเกจิอาจารย์ที่เป็นเกจิอาจารย์ที่แบบชื่อดังระดับจังหวัดของคุณ ไปหาเขาเขาก็จะให้คำแนะนำคุณคือเมื่อเราไปหาพระเกจิที่เป็นระดับประเทศที่เป็นระดับจังหวัดของคุณนะ เช่นสมมติว่าสมัยก่อนใช่ไหมคนที่อยู่โคราชเขาก็ไปหาหลวงพ่อคูณ บางครั้งเนี่ยไปหาหลวงพ่อคูณถ้าหลวงพ่อคูณอาพาธแล้วบางทีเขาจะมีสายพุทธาคม เช่น หลวงพ่ออะไรอ่ะหลวงพ่อจ้อยสมมุตินะหลวงพ่อจ้อย เป็นต้นอย่างเงี้ยก็คือไปหาเกจิอาจารย์ที่เป็นสายพุทธคมของท่านท่านบอกว่าไปหาองค์นี้นะ เขาจะให้คำแนะนำ คือในกรณีที่คุณไม่มีตังค์นะอาจารย์บอกให้ไปหาพระเกจิ บางคนก็บอกว่าไม่มีตังค์ไม่มีเวลาไม่สะดวกทำเองไม่สะดวกอะไรเลย ถ้าไม่สะดวกทำอะไรเลยเนี่ยอาจารย์ก็พูดตามตรงนะ ขนาดเราเองเรายังไม่ช่วยตัวเราเองเลย อาจารย์เองเนี่ย ก็ต้องบอกว่าเราจะช่วยใครเนี่ย เราก็ต้องประมาณกำลังของตัวเองว่า เราเนี่ยสงสารเขาแต่เราเนี่ยจะต้องมารับเหมือนกันเพราะการที่เราแก้คุณไสยเท่ากับเราประกาศตัวกับคน กับโจรกับคนอื่นกับผู้ที่มันเป็นเขาเรียกว่าคนทำกับเราเนี่ยจะต้องตีกันไงแล้วเราไปยุ่งเรื่องคนอื่นมันถ้าเกิดว่าเป็นทาง เขาเรียกว่าได้ศัตรูถูกไหมหรือว่ารับกรรมแทนรับเคราะห์แทนรับกรรมแทน ถึงอาจารย์จะศึกษาเรื่องเหล่านี้มา อาจารย์จึงได้ทำคลิปวิดีโอ ให้เป็นธรรมทานให้ไปฝึกเองทำเองถึงมันจะทำยาก ไม่ง่ายหรอกครับแต่ว่ามันก็หายแน่นอนถ้าคุณตั้งใจทำจริงๆแต่ถ้าคุณไม่เอาสักทางหนึ่งเลย ไม่ไปหาหมอ ไม่ไปหาพระเกจิ ไม่เสียตังค์ ไม่อะไรเลย คุณจะให้อาจารย์ทำยังไงครับเนาะเราก็พูดกันตามจริงๆเลย ถามว่าคุณเนี่ยเห็นเขาเอาปืนมา จี้ คุณจะทำยังไงจี้เซเว่นเขาเอาปืนมาจี้เซเว่นหรือเขามาทำอะไรไม่รู้แหละที่เกี่ยวกับการ แบบจี้ หรือว่าจะ มาปล้นมาหลอกลวง เราเห็น มันไม่ใช่หน้าที่เรานี่เราจะเข้าไประงับเหตุไหม เราก็อาจจะเลือกโดยการที่จะ บอกคือโทรแจ้งตำรวจให้ตำรวจเนี่ย มาช่วยถูกไหมให้ตำรวจมาช่วยถามว่าตำรวจที่มาช่วยเขาก็กลัวไหม เขาก็กลัว เขาก็กลัวว่าเขาจะไม่ได้กลับไปหาลูกหาเมียเขาถูกไหมเขาก็เหมือนกันแต่มันเป็นหน้าที่ เมื่อเป็นหน้าที่เสร็จปุ๊บ ในทางวิชาชีพเขาก็จึงยังต้องมีเลยว่า เอาล่ะนะ เขาก็ต้องเซฟตัวเองให้มากที่สุด โดยการที่อาจจะต้องใส่ชุดเกราะ ฝึกทักษะมาอย่างดี มีค่าของความเสี่ยงแต่ของอาจารย์เอง อาจารย์เนี่ยทำไม่ได้มีเรื่องค่าใช้จ่ายในเรื่องการแก้คุณไสยแต่ว่าเมื่อเรา ทำไปนั้นหลายๆครั้งอาจารย์เนี่ยคือโดนคุณไสยตีกลับ คือเมื่อไปแก้คนอื่นเขาก็ต้องต่อสู้กับ คนที่กระทำมาเป็นเวลายาวนาน แต่ว่ารอบที่ผ่านมาเนี่ยอาจารย์โดนหนักจริงๆ5สาย5วิชา เขาเรียกว่าลุมทำเวลาที่จะต้องใช้แก้วิชาเหล่านี้เนี่ยถึงจะต้องใช้วิชาที่แก้ได้ทั้งหมด12ภาษา12ภาษา ในการที่จะแก้ แล้วคนคนหนึ่งเนี่ยเขาก็เรียนมา จีนไทยแขก เขมร คือแต่ละคนเนี่ยมันวิชาเนี่ยแต่ละคนไม่เหมือนกัน แล้วเวลาอาจารย์โดนคน5คนลุมเล่นเนี่ย อาจารย์บอกท่านผู้ชมนะมันทรมานจริง เช้า สมมุติว่ามันเล่นไม่เป็นเวลา มันลุมเราเล่นเราไม่เป็นเวลาเราคนเดียวเราแก้ เช้า ปวดหัวเข่าวิ่งจี๊ดวิ่งขาปวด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 มันเล่นขาปวดปวดแบบจะเดินไม่ได้อะ พอท่องคาถาหาย พอหยุดท่องโดนอีก แล้วพอเพ่งจิตมอง ก็เป็นคนละคน เป็นคนละคน ไอคนนี้อยู่ทางใต้ไอคนนี้อยู่ทางเหนือไอคนนี้ มันคือคนที่เราเคยแก้คุณไสย ให้กับคนคนอื่น พอเขาถึงเวลาเขารวมตัวกันได้เขาเล่นงานเรา และบางทีตี 3ตี 4นอนอยู่เหมือนเข็มแทงหัวเข่าเข็มแทงปวดวิ่งมันวิ่งจากหัวเข่าวิ่งลงเท้าเจ็บเหมือนกับเรานอนอยู่บนหนามอ่ะ พอรู้ตัวเสร็จปุ๊บอาจารย์ก็สวดพระคาถาแก้ อิติปิโสพาหุงสวดพระคาถาต่างๆในการแก้ที่ร่ำเรียนมาทั้งหมด แก้อยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงหาย พอหายเสร็จปุ๊บเรานอน นะเรานอน อย่าลืมนะอาจารย์เนี่ย ร่ำเรียนมาโดยตรงเพราะนั้นบ้านของอาจารย์สำนักของอาจารย์อาจารย์ทำวิชากันไว้หมด แต่เมื่อพวกนี้เนี่ยมีความชำนาญมีความเก่งเขาก็มีคาถาเบิกเขาก็มีคาถาเปิดเหมือนที่เรามี เวลาอาจารย์ทำใส่ผู้อื่นก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันมีคาถาเปิดมีคาถาเบิก แต่ว่าอันนี้คือที่มันหนักก็คือว่ามันทำไม่เป็นเวลา เพราะนั้นเองคือเมื่อแก้ชนะได้เนี่ยพอถึงคราวที่มันจะชนะนะของอาจารย์ในปีนั้นเนี่ยเอาผ้าพาดไหล่มาตีหัวเข่า3 ทีเขาเรียกว่าถ้าเป็นพระเขาเรียกว่าไอ้ผ้า ลืมชื่อแล้ว ผ้าพาดไหล่ไอ้ผ้าพาดไหล่เนี่ยมันจะศักดิ์สิทธิ์ไง อาจารย์เนี่ยเชิญครูมาประทับตีพวก3 ครั้ง หายเลยถ้ามันจะหายนะเขาเรียกว่าหมดกรรมต่อกัน ก็ขาดเลยหายเลย มันไม่หายนะเป่าพระเวทไหนมันก็ดีขึ้นแต่มันไม่หายขาด นะ ที่เล่ามาทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย จะเล่าว่าการแก้คุณไสยทั้งปวงเนี่ย มันก็คือ 1. หัดทำเองให้ได้อิติปิโสพาหุง ห้อยพระไว้อยู่กับตัวไปหาพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงหรือหาครูบาอาจารย์ที่เขาเชื่อถือได้ คือคำว่าเชื่อถือได้เนี่ยก็คือคนเคารพนับถือ มาก นะแล้วเราก็ไปให้ท่านรักษาเวลาไปรักษาอย่าไปฟังเยอะอย่าไปฟังคนนู้นคนนี้หลายๆที่ไปที่เดียวรักษาเป็นที่ที่ไป คุณก็จะมีโอกาสหายเชื่ออาจารย์นะ คุณไปหาหมอ คุณก็ต้องทำตามคำแนะนำของหมอ หมอบอกว่าอย่าไปทำอย่างนั้น อย่าไปทำอย่างนี้ ก็ต้องอย่าไปทำนะ อะไรที่เขาบอก อะไรที่เขาเตือน เราก็ต้องอย่าไปทำ ช่วยตัวเองก่อนนะ สำคัญคือถ้าเราเองเนี่ย ไม่มีเวลา ไม่มีเงิน เขาให้ทำอะไรก็ไม่ทำ ใครเขาจะช่วยเราได้นะ อาจารย์เล่ามาถึงขนาดนี้ คิดว่าท่านผู้ชมน่าจะมีประโยชน์นะ แล้วก็ ส่วนคนที่มีญาติพี่น้องโดนของ พูดไปเขาไม่เชื่อไม่ฟัง คุณทำใจได้เลยครับ เพราะว่า ต่อให้ลูกคุณป่วย คุณสงสารลูก คุณอยากกินทานยาแทนเขา เขาก็ไม่หาย เพราะคุณแทะกินเขาไม่ใช่กิน คุณเห็นเขาอ้วน คุณไปวิ่งแทนเขา เขาก็ไม่ผอม คุณผอม นะ นี่ก็คือเรื่องราวที่อาจารย์เอามาเล่า หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้อาจารย์ด้วย ส่วนใครอยากจะสักยันต์อยากจะดูดวงติดต่อมาได้นะครับ เอาล่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอลาไปก่อน ขออวยพรให้ท่านผู้ชมประสบความสำเร็จในชีวิต จะทำการสิ่งใดจงสำเร็จการ สวัสดีครับ